สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อาจจะไม่เหนือความคาดหมายกับมติของคณะกรรมการกลั่นกรองโทษโดยมีพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่งเป็นประธานกรรมการประชุมร่วมกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะเป็นกรรมการโดยตำแหน่งเพื่อร่วมกันพิจารณาโทษวินัยร้ายแรงของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขาดก็แต่เพียงพลตำรวจเอกธัชชัยปิตานิลบุตรจเรตำรวจแห่งชาติที่ไม่ได้เข้าร่วมการพิจารณาในครั้งนี้ด้วยและในที่สุดคณะกรรมการชุดดังกล่าวก็ลงมติด้วยเสียงเอกฉันท์ไล่ออกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จากเส้นทางศรีกากีและนับได้ว่าเป็นการปิดฉากเส้นทางชีวิตรับราชการตำรวจมากว่า 30 ปีไปพร้อมๆกันด้วย แต่ตามขั้นตอนหลังจากที่คณะกรรมการชุดนี้มีมติแล้วจะต้องเสนอให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาลงนามคำสั่งต่อไปซึ่งคำสั่งไล่ออกจากราชการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์สืบเนื่องจากกรณีถูกกล่าวหากระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรงที่มีพนักงานสอบสวนร้องทุกข์กล่าวโทษในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลเตาปูนให้ดำเนินคดีกับผู้ร่วมกระทำความผิดเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์กว่า 20 คนในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้อนุญาตจากเจ้าพนักงานและความผิดตามพรบฟอกเงินพนักงานสอบสวน ก่อนพบเครือข่ายเจ้าของเว็บพนันและพบเส้นทางการเงินเกี่ยวกับข้าราชการตำรวจหลายนายรวมถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จนศาลมีคำสั่งออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2567 ซึ่งหากนับคดีนี้แล้วใช้เวลาเกือบ 1 ปีเต็มในการคลี่คลายลงโทษถึงแม้ว่าคดีดังกล่าวนี้จะสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหากแต่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังสามารถอุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตร.ซึ่งหากยืนตามคณะกรรมการวินัยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็สามารถใช้สิทธิ์ฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดได้ต่อไปหากศาลปกครองสูงสุดยืนตามกพคตร.ก็จะทำให้คดีวินัยถึงที่สุดก่อนเข้าสู่ชั้นกระบวนการพิจารณาถอดยศ
ก็มันเป็นหนึ่งช่องทางที่จะเอาบิ๊กโจ๊กออกได้เร็วที่สุดก็คือการลงโทษทางวินัย เพราะว่าการตั้งกรรมการเนี่ยมันก็เป็นที่มาที่บิ๊กโจ๊กเองเนี่ยก็พยายามจะต่อสู้ว่าการเข้าสู่การถูกตั้งกรรมการเนี่ยมีเลสไนต่างๆนานา แล้วก็ต่อสู้ด้วยการฟ้องร้องด้วยการบอกข้อความที่ คู่กรณีต่างๆไม่ว่าตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเองที่จัดข้อหาให้นะและได้มาข้อหานั้นอย่างไรจนกระทั่งสิ่งที่เข้าสู่กรรมการวินัยเนี่ยประเด็นก็คือการรายงานตัวต้องคดีอาญากับการรายงานของสถานีตำรวจที่รับการแจ้งข้อกล่าวหาของบิ๊กโจ๊กเข้าไปสู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นกองคดีกองคดีก็ตั้งกรรมการวินัยร่วมกับของเก่าคือที่พันตำรวจโทคริสโดนที่สมุทรปราการนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นต้นเหตุของการสู่มีกรรมการวินัยนะครับแล้วก็ใช้พรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่โดยอ้างใช้มาตรา 131 ว่าผบ.มีอำนาจใช่ผบ.มีอำนาจแต่มันมีกระบวนการหลังจากนั้นอีกเพราะว่ามันจะต้องใช้กฎกตล.ในการวินิจฉัยการสอบสวนก็ว่ากันไปนะครับบิ๊กโจ๊กคงอาจจะต้องต่อสู้ในประเด็นของข้อกฎหมายที่ตราไว้ในพรบตำรวจแห่งชาติ 2565 แล้วเกี่ยวเรื่องการสอบสวนคดีวินัยเป็นนิติกระบวนงานที่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรหรือไม่จนกระทั่งกรรมการได้สรุปผลและเสนอให้ตร.ทราบโดยตร.ผ่านอีกขั้นตอนก็คือกรรมการเสนอโทษไปให้ผู้ที่ลงโทษก็คือรองผบ.เป็นบอร์ดแนะนำการลงโทษเมื่อบอร์ดแนะนำการลงโทษแล้วเนี่ยผบ.ก็ต้องลงนามตามบอร์ดแนะนำนะครับนั่นคืออำนาจกฎหมายแล้วก็กระบวนการก็คือคำสั่งนี้ผบ.เซ็นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยก็ส่งถึงเจ้าตัวผู้ถูกก็สามารถที่จะอุทธรณ์ไปยังกพคตล.ซึ่งวนลูปอีกรอบเนี่ยพูดง่ายแต่นี้ลูปรอบนี้เป็นลูปรอบสำคัญของบิ๊กโจ๊กก็คือประเด็นคือเป็นคำสั่งให้ออกจากราชการโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญเลยพูดง่ายกระทำความผิดอย่างร้ายแรงมหันต์ที่สุดเป็นโทษถึงที่สุดของโทษข้าราชการตำรวจที่กระทำผิดวินัยครับแต่ในข้อเท็จจริงดังกล่าวนั้นก็บิ๊กโจ๊กก็ต้องไปต่อสู้เอานะครับในประเด็นของการสอบสวนไม่สอบสวนพยานของตนเองอะไรพวกนี้ที่ร้องไปแล้วนะที่มีข่าวเป็นสื่อแจ้งให้ทราบนะนั่นก็คืออันหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กก็ไปมีการแจ้งความดำเนินการกับตัวผบ.เองนะเมื่อเร็วๆนี้ที่ไปแจ้งความที่สน.ปทุมวันก็นั่นก็เป็นเงื่อนไขนะครับเป็นธีมหนึ่งธีมที่ถือว่าผู้สั่งนะเป็นคู่กรณีนะที่บิ๊กโจ๊กน่าจะมองถึงประเด็นนี้ว่าเป็นคู่ความในการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับก็เป็นเรื่องอันหนึ่งที่อาจจะไปหยิบยกในการต่อสู้คดีในชั้นศาลปกครองนะครับอันนี้คือประเด็นที่จะต่อไปนะครับเพราะว่าเมื่อกพคตล.ได้วินิจฉัยแล้วเนี่ยน่าจะไม่เป็นคุณหรอกนะดูแล้วก็ดูที่ว่าการสอบสวนทางคดีวินัยนั้นเป็นไปตามกฎของกฎหมายหรือไม่นะครับถ้าเป็นไปตามกฎของกฎหมายคพคตล.ก็คงย้ำเรื่องประเด็นว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับว่าชอบด้วยกฎหมายบิ๊กโจ๊กก็คงต้องไปร้องศาลปกครองสูงสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ
พลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามระบุกับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีในประเด็นที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะไปร้องศาลปกครองสูงสุดเกี่ยวกับคำสั่งที่อาจสรุปว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายหลังจากนั้นศาลปกครองสูงสุดจะต้องเรียกหาหลักฐานต่างๆมาวินิจฉัยจากคำร้องและพยานที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาทั้งนี้ความสำคัญอยู่ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะร้องคำสั่งนั้นในประเด็นใดบ้างแล้วถ้าผลการพิจารณาหากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ชนะคดีนี้ก็หมายความว่าคำสั่งที่คณะกรรมการกลั่นกรองโทษให้ออกจากราชการตำรวจไม่ผ่านการสอบสวนคดีวินัยอาจไม่ชอบมาพากลตามกระบวนการและอาจมีอะไรตกหล่นก็ต้องวินิจฉัยตามที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยื่นร้องต่อศาลปกครองสูงสุด
คือหลุดแล้วเพราะว่าการอุทธรณ์เนี่ยเป็นสิทธิของผู้ถูกสั่งให้ออกนะครับยังเป็นช่วงระยะเวลาเพราะยังจะทำโปรดเกล้าโปรดยศยังไม่ได้เพราะต้องรอศาลปกครองเพราะมันมีช่วงเขาเรียกอำนาจอุทธรณ์เนี่ยยังตกแก่ผู้ถูกสอบสวนนะครับส่วนคดีที่ยังค้างอยู่ที่ศาลปกครองคือคำสั่งไล่ออกให้ออกไว้ก่อนให้ออกไว้ก่อนนั่นนะคงเหมือนกับมันสิ้นสภาพถึงแม้จะเป็นคุณก็ตามแต่มันมีคำสั่งไล่ออกแล้วครับอันนั้นก็ไม่สามารถที่จะมาหยุดยั้งถึงแม้จะชนะแล้วนะมันก็ไม่สามารถจะยั้งคำสั่งทางวินัยของตล.ที่สั่งให้ออกไปแล้วนะครับนั่นคือก็บอกไม่ชอบก็แค่ไม่ชอบนะครับก็อยู่ที่กระบวนการถ้าศาลปกครองบอกว่าคำสั่งค้างอยู่ที่ศาลปกครองไม่ชอบแต่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยคุยง่ายมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้คุ้มครองสิทธิบิ๊กโจ๊กแล้วเพราะว่าตล.เนี่ยได้ออกคำสั่งไล่ออกไปแล้วนะครับก็จะมาวนลูปนี่แทนลูปของคดีวินัยแทนส่วนคดีวินัยเนี่ยมันก็ว่ากันไปอีกปีกว่าๆพูดง่ายถึงจะจบคดีปปช.ก็อยู่ที่ว่าองค์คณะจะว่ายังไงพอปปช.ยกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะขอกลับได้มีสิทธิ์นะแต่เขาจะให้กลับหรือไม่กลับก็ไม่รู้ไงเขาอาจจะไปใช้คำว่ามัวหมองนะครับที่มันมีวงเล็บหนึ่งวงเล็บของมาตราอะไรแต่มีแน่นอนว่าถูกต้องหาคดีแล้วมีมลทินมัวหมองนะครับเขาก็จะไม่ให้กลับราชการอยู่ที่อำนาจของตร.อีกเนี่ยมันก็อันนี้มันช่องนี้มันก็จะจบไปช่องหนึ่งนะครับที่ทั้ง3ช่องเนี่ยมันปิดและมันช่องสุดท้ายจริงๆก็คือช่องประธานศาลสูงสุด defense ของบิ๊กโจ๊กรับฟังได้ในประเด็นของคำสั่งให้ออกให้ไล่ออกจากราชการงบบำเหน็จบำนาญ
และหากย้อนไทม์ไลน์ประวัติของบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลได้รับฉายาแมว 9 ชีวิตและเป็นผู้ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวจากวงการการเมืองและวงการสีกากีแม้ช่วงหนึ่งมีโอกาสที่จะได้ก้าวขึ้นสู่เก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 แต่สุดท้ายต้องหลีกทางให้รุ่นพี่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนหรือหมายถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลนั่นเองก่อนที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เริ่มมีปัญหาความขัดแย้งมากขึ้นเป็นทวีคูณแม้จะมีภาพปรากฏว่าเคลียร์ใจกันแล้วแต่ลึกๆทั้งคู่ยังมีความบาดหมางกันสืบเนื่องจากเหตุที่ถูกเปิดโปงในกรณีที่ตำรวจใกล้ชิดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน 2566 และยังมีการโยงมาถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีด้วย หลังจากนั้นตำรวจไซเบอร์เข้าบุคคลที่พักอาศัยของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และในช่วงต้นเดือนมีนาคม 2567 ตำรวจสอบสวนกลางออกมาเปิดเผยคดีเว็บพนันออนไลน์มีการโยงใยถึงเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกันโดยเป็นฐานความผิดร่วมกันฟอกเงินก่อนที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตั้งโต๊ะแถลงเปิดโปงเกี่ยวกับการดำเนินคดีเว็บพนันออนไลน์และได้มีการโยงไปถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยจนเกิดเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน และเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มาปฏิบัติงานช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีจากนั้นมีคำสั่งแต่งตั้งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน พร้อมกันนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ลงนามคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พร้อมลูกน้องอีก4นายออกจากราชการไว้ก่อนพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงก่อนที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เข้ายื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตร.ชี้ว่าการลงนามของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เป็นการออกคำสั่งโดยมิชอบด้วยกฎหมายก่อนที่กพคตร.ใช้พิจารณา 120 วันสรุปคำสั่งดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จึงใช้สิทธิ์ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดเพื่อต่อสู้คดีจนกระทั่งครบกำหนดกรอบเวลา 270 วันที่คณะกรรมการสอบวินัยดำเนินการสอบสวนเสร็จสิ้นส่งสำนวนการสอบสวนให้กองวินัยตรวจสอบก่อนเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาขั้นสุดท้าย กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน